อย่าดิ้นรนรักษาแผลหรือบาดแผลของตัวเราเองให้รีบหาย แต่ว่าสิ่งที่เราควรทำก็คือให้เติมเวลาเข้าไปในหัวใจและรอคอยมัน เมื่อใดก็เอ้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่บาดแผลมันมันพร้อม บาดแผลนั้นมันก็จะสมานเอง มันก็เหมือนเวลามีดบาดเราเนี่ยเนาะ มันไม่ได้หายภายในวันหนึ่งหรือเราทายาจนหมดขวด มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะหายในวันพรุ่งนี้เนาะ มันก็มีระยะเวลาในการสมานแผลของมัน สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการให้เวลากับหัวใจของเราเอง ยอมรับว่าตอนนี้เราเจ็บปวด มันไม่ต้องทำเป็นเข้มแข็งหรือแบบแข็งแกร่งก็ได้ ปล่อยให้เวลาค่อยๆทำหน้าที่ของมัน เหมือนยาที่ค่อยๆเข้าไปรักษาแผลในร่างกายเรา พอถึงจุดหนึ่งที่หัวใจเราพร้อมแล้ว ความเจ็บปวดมันจะค่อยๆหายไป แล้วก็ค่อยๆสมานตัวเองไปในที่สุดเหมือนเหมือนกับเวลาเราเป็นแผลบนร่างกายเรานี่แหละนะครับ